สวัสดีค่ะน้องเอวันนี้เราอยู่ที่ไหนมีกิจกรรมอะไรคะ
อ๋อ เราอยู่ที่ลานกิจกรรมชั้นสองของอาคารมพรโรงพยาบาลตำรวจนะคะ เห็นเด็กๆด้านหลังไหมคะ
โอ้เด็กมาทำอะไรกันคะเนี่ยวันนี้
ไม่ใช่งานวันเด็กแต่เด็กๆมามอบเสียงเพลงให้กับทางผู้บุคลากรแล้วก็ผู้ป่วยของโรงพยาบาลเราค่ะ
อ๋ออันนี้มามอบให้เนื่องในวันอะไรอะคะ
เอ่อเป็นโครงการจิตอาสาค่ะดนตรีจิตอาสาของโรงพยาบาลตำรวจค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เนื่องจากเป็นวันปีใหม่ก็เลยมามอบเสียงเพลงในวันปีใหม่ให้ค่ะ
อืมวันนี้เด็กมามอบของขวัญวันเด็กให้ผู้ใหญ่เนาะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะแล้วเจอกันอีกเมื่อไหร่คะ
ปีการศึกษาหน้าเลยค่ะ
โอเคค่ะวันนี้บ๊ายบายค่ะนะคะคุณผู้ชมที่ชมช่อง
บ๊ายบายค่ะ
ที เอ็น เอ็น Channel นะคะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด
เด็กนักเรียนจากโรงเรียนมาแตเดอีวิทยาลัย สี่สิบเอ็ด คน ขออาสาเป็นจิตอาสาน้อย ส่งมอบความสุขเนื่องในเทศกาลวันขึ้นปีใหม่และเนื่องในเทศกาลวันเด็ก ให้กับผู้ป่วยและผู้มาใช้บริการของโรงพยาบาลตำรวจ ด้วยการร้องเพลงประสานเสียงทั้งหมด สิบ บทเพลงอันไพเราะ ซึ่งก็ได้รับความสนใจ สร้างรอยยิ้ม สร้างความสุข ให้กับผู้ป่วยกับผู้มาใช้บริการ ต่างก็ยกโทรศัพท์มือถือขึ้นมาถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึก พร้อมกับปรบมือให้กำลังใจเด็กๆจากนั้นทีมงานศูนย์ประชาสัมพันธ์สื่อสารองค์กรโรงพยาบาลตำรวจ เป็นตัวแทนนำน้ำดื่มสุขภาพและทิชชู่เปียกที่ได้รับการสนับสนุนจากคุณสุมิตรบุตรน้ำเพชร บริษัทเบต้าอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด มอบให้เด็กๆและอาจารย์ เพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณที่นำเด็กๆมาร่วมสร้างความสุขความสนุกสนาน ให้กับผู้ป่วยและผู้มาใช้บริการของโรงพยาบาล ขณะที่เด็กๆเองต่างก็มีความสุขที่ได้ร่วมเป็นจิตอาสาร้องเพลงในครั้งนี้ และชอบอกชอบใจกับของรางวัลที่ได้รับกันทุกคน
ทุกข่าวทุกความรู้สึกกับดิฉันเบญจมาศอักษรนิด